สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนําโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ปิ้งปิ้งนะคะ กลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่งเนาะรอบที่แล้วรวยกันสะบัดเลยค่ะ อาจารย์ต่ายก็รวยสะบัดเหมือนกันค่ะนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ โดยเฉพาะกับเลข 61 ค่ะ หลายท่านรวยกันมากๆเลย เพราะว่าอยู่ในเลขของคลิปทุกๆคลิปเลย แล้วก็ไปอยู่ในส่วนของ VP นี่ VP ถูกเน้นๆเลย 61 ร่างเต็มๆนะคะยินดีด้วยนะคะ เป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่กันเลยค่ะนะจ๊ะ ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัส7ตัว9ฐานลายมือโหงวเฮ้งนะคะ ท่านใดอยากได้อะไรก็ทักกันเข้ามาปุ้งปุ้งปุ้งเข้ามานะคะ ว่างั้นเลยเนาะโดยเฉพาะศาสตร์วิชาดาวน้ำโชคค่ะ เป็นชื่อช่องและเป็นวิชาที่อาจารย์สอนนะคะอาจารย์สอนหลายวิชานะท่านใดอยากเรียนวิชาไหนก็ทักเข้ามาละกันนะคะ โดยเฉพาะศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่อาจารย์มั่นอกมั่นใจนะคะ เพราะเป็นศาสตร์ที่พลิกชะตาดวงชะตามากๆเลยนะคะ ว่าอย่างนั้นนะ ท่านใดอยากรวยก็ตามเข้ามาเนาะนะคะ แล้วก็บางคนบอกว่าโอ้อาจารย์ไม่รู้ภาษารู้เรียนไม่รู้เรื่องโหราศาสตร์เรียนไม่รู้เรื่องเอาแบบตัวเลขมาดีกว่าอ่ะจัดไปค่ะ เลขเด็ดตาทิพย์นะคะ ปี 69 ค่ะคลอดแล้วเว้เว้เลยนะคะ รอบนี้อาจารย์ถือว่าอาจารย์จัดหนักให้นะคะ ทั้งเลขเน้นนะคะ เลขกันรวมไปจนถึงรอบนี้อาจารย์ได้พิสูจน์ศาสตร์อยู่อันนึงขึ้นมาแล้วพิสูจน์ว่ามันโอเคโอเค นะก็สามารถเอาไป ดูนะคะ ก็1เล่มราคา 2,999 นะคะ เรามาดู สถิติกัน เมื่องวดของงวดที่แล้ว 16 ตุลาคม อาจารย์เน้นที่ 6 นะคะ ออก 61 อยู่ในตำแหน่งของ 1661 นั่นเองนะคะ เนาะดักได้อย่างนี้เข้ามาค่ะนะจ๊ะบอกโอ้โหจานมันแพงเล่มหนึ่งราคา 2,999 หารเฉลี่ยแล้วตกประมาณ 120 บาทประมาณเนาะนะคะ ไม่แพงแล้วค่ะต่องวดเนาะบางคนโอ้โหทุ่มทุนสร้างไงนะคะเนาะประมาณบางคนบอกโอ้ยไม่ไหวก็สะกิดเพื่อนเฮ้ยคุณกันเปล่าแล้วรอบนี้อาจารย์ทำไม่เยอะด้วยทำนิดเดียวนะคะ ประมาณนั้นเนาะค่ะ แล้วก็ในส่วนของ สุดหนึ่งนะคะค่าเรียนเพียง 2,000 บาท อาจารย์จะสอนวิธีการหาดาวเด่นออกมาเพื่อไป เสี่ยงโชคนี่เสี่ยงโชคนะคะ บอกได้เลยแม่นมากๆนะคะ จากสถิติน้อยหลุดน้อยมากน้อยมากนะคะ ส่วนใหญ่เข้าซะ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์อาจารย์ถือว่าประมาณ 1 ปีอาจจะหลุดงวดหรือ2งวดเท่านั้นแหละค่ะ ไม่เยอะไปกว่านี้นะคะ เพราะว่าเราอาจจะไปเจอเลขแบบเลขล็อกเลขเกินกำลังนะคะ มันก็เลยทำให้มันพลาดได้เนาะประมาณนี้นะคะ ท่านใดอยากได้ก็เข้ามาเรียนค่าเรียนแค่ 2,000 นะคะ จะสอนวิธีการใช้ลงทุนแค่ 3,000 กว่าบาท แต่ได้กำไรถึง 20,000 กว่าบาท เอาไหมล่ะ เอาก็เข้ามาเรียนนะคะ ประมาณนั้น นะติดต่ออาจารย์ต่ายหมายเลขนี้นะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะจ๊ะอ่ะต่อไปค่ะเรามาดูสถิติของเก่ากันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะอ่ะเริ่มที่พ่วงเพชรเลยละกัน พ่วงเพชร นะคะงวดนี้16นะคะขออนุญาตล้างละ ต่อไปค่ะสรุปว่ารวยนะคะเป็นเลขออกกำลังกายเลขวิ่งเนาะอาจารย์ให้1 2 3ฟันที่ไหนฟันที่1นะคะ อาจารย์โกหกเปล่าอาจารย์ก็เขียนอยู่เนี่ยค่ะฟัน for fun for ไม่ให้กัด no fun เนาะบางคนบอกโอ้โหอาจารย์เลขเด็ดตาทิพย์เลขมันเยอะเอาตัวนี้ไปค่ะให้ตัวเดียว <laughs> พอใจไหมนะคะประมาณรอบนี้ล่ะตามคลิปไปเลยนะคะอ๋อเข้าไหมเข้าค่ะเข้า61เนาะนะคะต่อไปเลขอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเลขเทวดานะคะแล้วป้ายมันไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะว่า <laughs> ยังไม่มีเวลาเลยเดี๋ยวนี้ก็จะเดินทางต่างจังหวัดอีกนะคะ นะก็ไม่เข้าแต่เข้าเลขตัวเดียวคือเลข1นะคะมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่ผ่านมายังไม่หลุดนะคะเพิ่งมาหลุดครั้งแรกนั่นว่างั้นเลยเนาะรอบนี้เข้าไหมจัดไปค่ะ ต่อไปค่ะเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ ก็อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข1นะคะ1อะไร1661นั่นเองนะคะเดี๋ยวจะมีดราม่าอีกว่าให้เลข10ตัวแล้วทำไมจับไม่เข้าอาจารย์ให้15ตัวค่ะไม่ใช่10ตัวเนาะ15ตัวยังไงล่ะคะอาจารย์นี่ค่ะเนาะอาจารย์ก็ให้16ค่ะ16ตามที่พูดเมื่อกี้ไหม16เนาะนะคะก็ตามนี้เลยทั้งหมด15ตัวทุกครั้งนะคะแล้วคนที่นั่นก็ไปจับเล่นเอาเองนะคะแต่ถ้าเข้า VP อาจารย์ก็จับให้เลยค่ะรอบนี้61ล่างไม่ใช่16นะ61ล่างตรงๆนะคะและอยู่ในเลขกัน4ชุดค่ะจะอยากได้เลขน้อยก็เข้า VP เนาะ ต่อไปค่ะพอเราได้เลขเด่นมาแล้วเราเข้ามาดูตารางนะคะในตารางของอาจารย์มีอยู่ด้วยกัน2สูตรสูตร1กับสูตร2นะคะสูตร1ของอาจารย์จะเป็นแนวตั้งสูตร2จะเป็นแนวนอนนะคะสูตร1สูตร2ต่างกันอย่างไรนะคะสูตร1เบิ้ลหางไม่นับเพราะอะไรคะเอาไม่อยู่นะคะแต่ถ้าเป็นสูตร2ล่ะไม่หวั่นแม้วันมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นะคะรอบนี้ไปดูที่ล็อก6ในสูตร2มันจะออก669นะคะหวยออก6963กับรวยค่ะนะจ๊ะ ต่อไปค่ะเลขดับล่างงวดนี้ออก61สแกนดูกันนะคะ ตุ๊ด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  ตุ๊ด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  ใครบอก ป้ายไหน <laughs> นะคะของเราอ่ะเข้าทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปคลิปไหนไม่เข้าวงเอาปากกามาวง <laughs> ว่างั้นนะคะ เอาอยู่นะคะเลขดับล่างของเราเอาอยู่นะคะประมาณนั้นต่อไปค่ะเลขดับบนค่ะงวดนี้ออก96เราสแกนดูกัน ตุ๊ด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 ดับของเราก็ยังเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะจ๊ะนี่เนาะประมาณนี้นะคะ ทักษาพารวยค่ะนะจ๊ะรอบนี้เข้าที่1661นะคะแล้วก็ล่าง9669แล้วก็อมธกสค่ะ30ค่ะนะ นี่เนาะ ขออนุญาตวางก่อนนะคะประมาณนี้เนาะก็เป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็ราศีไหน จะถูกราศีไหนจะถูกหวยก็เป็นราศีรอบนี้เป็นราศีกุมนะคะอาจารย์ให้16ออก61นะคะแล้วก็ในราศีมังกรอาจารย์ให้53ออก53บนของธกสค่ะค่ะเยี่ยงนี้นี่เอง <laughs> ก็ทุกคลิปค่ะทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปของเราเข้าทุกคลิปค่ะนะจ๊ะ โอเคก็ใช้เวลาหมดแล้วนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆังสองขีด เดี๋ยว อาจารย์ต้องพูดป้ายสิใช่ไหม ไปแล้ว <laughs> เอาป้ายอะไรดีอะป้ายจันเตี๋ยวแล้วกันเนาะ เอ๊ะ ไปละซาจี <laughs> นะคะอาจารย์เตี๋ยวรอบนี้นะคะไม่เข้าเนาะไม่เข้าอาจารย์ก็ อ่ะรอบนี้ของอาจารย์เตี๋ยวเกือบหลุดแล้วไงอาจารย์เตี๋ยวเนาะแกให้งวดนี้615 615นะคะ ถ้าจับเป็นคู่ก็จะเป็น61นะคะพอดี61ไม่มีก็เลยใส่16นะคะ61 65นะคะแล้วก็15นะคะได้ทั้งหมด3คู่นะอ่ะแคปหน้าจอกันเนาะ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอทันเนาะโอเคขออนุญาตวางนะเลข อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเลขเทวดานะคะดูซิว่ารอบนี้เทวดาจะให้เลขอะไรนี่นะคะเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะ ว่างั้นเนาะ นะคะลองดูกันนะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ที่มีระฆังสองขีดกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะจะได้เฮงๆปังๆกันทุกคนเนาะโชคดีรวยๆค่ะวันนี้สวีดัสสวัสดีขอให้ทุกคนรวยค่ะนะคะสุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีสุขนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งอย่าเล่นทองนะช่วงนี้ทองร่วง <laughs> นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ